สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้ จะพาทุกคนนะครับ ไปดูว่า ผม ตัดต่อวิดีโอแบบไหนนะครับ ใช้ อะไรตัดต่อบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า มีสตูดิโอส่วนตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิมครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้มีคนกด Subscribe กี่ไลค์แล้วครับช่อง
ไม่รู้
ไม่รู้เพราะยังไม่ค่อยได้เช็ค ป้าสวัสดีในโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ไม่สบายครับ ไข้หวัดเล่นงาน ก็ต้องอยู่ในมุ้งถูกกักบริเวณครับ วันนี้ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่แหละครับ ผม ใช้คอมเครื่องนี้นะครับ ในการตัดต่อ ก็ใช้ โปรแกรม ตัดต่อธรรมดาแหละครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตรงนี้แหละครับ ในการทำงานนะครับ ทั้ง งาน ประจำนะครับ แล้วก็ งานพวก คลิปวิดีโอต่างๆด้วยนะครับ ก็จะเป็นมุมนี้เลย นะครับ ที่ผมใช้ตัดต่อแล้วก็ ลงไปในโซเชียลมีเดียนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่วยกัน ติดตามนะครับ ช่องนกบริการแล้วก็ช่อง พ่ออยู่ฟ้า55 Channel นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ กดไลค์ให้นะครับ ก็เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ไปละสวัสดีครับ